อะไรเปื่อยกันเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเตรียมอาหารก่อนให้ต้อยเตรียมอาหารไปจักหน่อยกัน
เออเฮ็ดได้เดี๋ยวเขานี่นี่ครับ
เตรียมอาหารก่อน พูดเนาะพี่
นี่ใหญ่ครับ กำลังเฮ็ดเมนูครับ
เมนูอัน
อีสาน Channel วะครับ
ต้มยำ
นี่
กำลังเห็ดต้มยำเนาะ
เออมันนี่มีอันเพจ
ไปถ้าเบิ่งนะครับเด้อนี่ไอ้กำลังสิเฮ็ดต้มยำใหญ่ครับใหญ่
ดังมาก ครับครับครับ
ต้มยำทะเลบางสันเนาะ
ครับมันนี่ไม่เพจดังมากไม่อยากเรียนเพจมันนี่
นี่เฮ็ดให้ผู้เฒ่าผู้แก่กินครับ พวกผู้เฒ่าผู้แก่ก็กินได้นี่แหละติดตามเบิ่งนะครับเด้อนี่
กำลังซื้ออาหารมาทำให้ผู้เฒ่ากินว่า
นี่ครับเป็นพวกผักครับ มาหาโดนหรอบ่
ครับผม ว่าว่าเพียงนึงเนาะ
มาใส่
มาคู่ฮะ
หลานมาเล่นน้ำครับนี่
เบียร์ว่าจะกินเบียร์มาตายบ่
นี่
เออเดี๋ยวขอไปซื้อมาให้
โอ้มันนี่มีเพจดัง
เดี๋ยวอันมีเครื่องเสียงน้ำนะครับสนใจติดต่อได้เลยนี่ครับ
มีเพจดังกันมาทายด้วยครับมันนี่โอ้
มิกมิก มิกออดิโอครับ
ตัวอะไรก่อน
แถวโซนเกษตร
นี่ก็นี่
ร้อยเอ็ดนี่
ต้มยำทะเล
เหี่ยวยังก่อน
สามารถติดต่อได้เลยเดี๋ยวสิฝากเดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรให้ด้วยครับเด้อ
อันนี้ก็เป็น
กำลังซอยกันเฮ็ด
ต้มพาบ่มีเฮ็ดจังซี่ลูก
ครับ นี่กับเอื้อย
ต้มมันต้มยำเอาใส่ต้มยำอันนี้เฮาสิลวก
กับหลานนะครับ
เฮ็ดลวกให้ผู้เฒ่ากินน้ำอันผัก ผักหงาอันนี้เฮาก็ลวก
นี่ก็ได้เอื้อยเราไปตลาดมาก็ได้หมึก
เฮ็ดเมนู ลวกผักต้มยำ
กุ้ง เออ
เดี๋ยวเราสิจ่ายของกูว่า
ฝากไหม
บ่มีต้มอึ่งบ่
มิกออดิโอ
ต้มเบืองต้มปลาไหลก็มีเจ้าสิเว้าอีเหลงเว้าอีหลีเจ้าสิเอาเบียร์ให้เอาเหล้า
น้ำแข็งหันไหม
เหมือนแล้วเนาะเฮ็ด
เอาถูกน้ำแข็ง
นี่ยังนี่
โอ้ยก็สิไปเอาซ้ำนี่ข่อยซื้อมาดอกพะยิงอันนี้ลำ
ทำซื้อมาหลายอยู่
บ่ก็ไปเอา
นี่ยังนี่เฮ็ดยังนี่
ว่าที่ไป อ้าว
ยูทูบเบอร์
นี่ ว่าได้ดีเฮาโอ้นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วพอนะครับนี่เผลอแป๊บเดียวปาดกุ้ง
ตัวใหญ่ขนาดเลยพี่น้อง
นี่ตรงนี้ตัวนี้ครับนี่เนี่ยตรงนี้
กุ้งธรรมชาติด้วยครับบ่แม่นกุ้งอันนั้น กุ้งก็เลยเหรอ
ติดตามมาเลยครับเด้อนี่แหละ เฮ็ดให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านกินครับ บ่มีหยังหลาย กุ้งเก่า อันนี้ดอกข่าบ่
ดอกข่าครับอันนี้ดอกข่าครับผม
แนะนำให้อ้ายเบิ่งฟังได้ไหมได้
อ่าดอกข่าตัวนี้เอามาจากฮอลแลนด์นะครับดอกข่าฮอลแลนด์
เออ ลวกครับนี่
แต่ว่าเราสิบ่มีแต่ดอกข่าแนวนี้
หลานทรายครับ มีเครื่องเสียงบ่ มิกออดิโอด้วยครับเด้อ
เสียง เสียงวิ่งครับ
เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรไปให้แถว ร้อยเอ็ดน่ะเกษตรวิสัยอ่ะแม่นบ่เฮารับทั่วแม่นบ่ร้อยเอ็ด
รับทั่วครับรับทั่ว
อืมในเขตร้อยเอ็ดเนาะ
งานครับ
อ่า ได้ขึ้นเบอร์โทรให้จั่งใดก็
ผมจะไปทุกหมองครับผม
อุดหนุนน้องเขานำนะครับ
ว่าจะมี กับเขาวกับแก้ม
ราคาโทรโทรถามอันได้เลยครับ ไกลๆกับอีกที่หนึ่งเนาะ
ครับ
แม่นบ่เออมันเนาะ
แม่นครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูเหมือนกันนะครับ ร้านมันก็ต้องลวกครับ ดอกคา
กินกันเด้อครับนี่กินกันเด้อเพื่อได้กิน
สวัสดีครับ
กินกันเด้อดอกข้านี่
อันนี้ก็ ผักขมบ่นี่
ผักขมผักขม
ผักขมลวกเรียบร้อย
ปุดครับ
เด้เอาอีกเกี่ยวมันเด้ เกี่ยวเกี่ยวเนี่ย เดี๋ยวแม่เราเบีย
อ่า
ว่ามีไหมก็เป็นนังสัน
มันบ่เย็นต้น
น้ำมัน
แล้ว
น้ำมันเขามีบ่น้ำมันอันน้ำมันเฮียนมีไอ้เบื่อมีบ่น้ำมันไม่เงียบไปเบิ่งกัน
เมนู
เอาปลามาทอดเอาปลา
ครับพร้อมกันนะครับนี่ครับ
เออ
เตี๋ยวฟังฟัง มันไปโคราช
เอาหม้อใส่ยังมา
เนี่ยไม่ใช่
อันนี้ก็จะเฮ็ดเป็นอีกเมนูหนึ่งเมนูหนึ่งนะครับเด้อนี่ อันนี้ก็เป็นหมึกแห้งมาทอดครับ กลับบ้านมาเทียกะจังซี่แหละครับ
ยูทูบเบอร์
อันนี้จะเฮ็ดยังไง
ไปน้ำแม่ไปล้างแม่
อันนี้จะตำส้มตำแล้วก็ลวกกันเส้น
ไปล้างฝีมือ
ลวกนี่ครับอยู่บ้านเอื่อยเด้อครับเด้อนี่เอื่อยเราก็มีตำส้มตำครับ นี่
เครื่องโลสี่สิบบาท
ตำ ทอดปลาหมึกแห้ง
มาบ้านก็ต้องกินอาหารพื้นบ้านแล้วครับพี่น้อง
แม่มาบ้านต้องกินขาดบ่ได้ครับส้มตำครับนี่
กินอาหารพื้นบ้านผสมผสานกับอาหาร
อยู่บ้านเอื่อยครับ นี่
หอดวันนี้สำรองมาสู่
นี่ครับมัน นาครับ
บอกเขา ก่อนมือรุ่น
นี่ นี่ครับบรรยากาศอยู่บ้านนะครับเด้อ บ่ได้ลงคลิปด่วนแล้วครับนี่ก็เลยให้เบิ่งครับบรรยากาศ ให้นา กำลังเฮ็ดเมนูกันครับแต่ว่าเอื้อยเราเฮ็ดเสร็จไปแล้วล่ะเมนูหนึ่งครับบ่ได้มาให้เบิ่งเลยครับนี่ มันเป็นต้มยำ รวมครับ ปลาหมึกกุ้งนะครับ ทุกอย่าง กินแบบบ้านๆเฮาครับ
ก็เป็นหมดยังเขียน
เดี๋ยวแต่เบิ่งอีกทีนึงนะครับให้เอื้อยเราผ่านก่อน
เรียบร้อยก่อนตัดเรียบร้อยก็ยังข้าง
อันนั้นก็จะเป็น
เมนูต่อไปทอดปลานะครับทอดปลา
ทอด
ทอดปลา
ปลาครับปลาแห้งนะครับปลาหมึกเออ
ทอดทะเล
ก็ว่า
วันนี้พนักงาน คนตายคนเดียวที่ร่างตามมือกับป้าเอง
ทอดหมึกครับ ใส่ลงทีเดียวเลยเอออันนี้ มันสุกพร้อมกันได้นั่นแต่มันงอแล้วแม่นรส
ไปกับปาน
รายการครับ อีกเมนูครับ
กูเอาบัวหน่วยให้มันหน่วยหนึ่ง
อันใด
บอกม่วง มันบอกเที่ยวกูแม่ รู้ใจอ่ะ
อันนี้แม่แบ่งบักม่วงนี่แม่มานำ
นี่ละกูให้มันหน่วยหมูละหน่วยอีเหี้ยหน่วยหนึ่งเอออีอ้วนหน่วยหนึ่งบอกเที่ยวหน่วยหนึ่งมันยังสามว่าสั่น
เออ เออ อืม
ป้าบอกหัวยังมันหน่วยไงแต่ย่านแต่สู
บักม่วงอิหยัง เอื้อยกำลังตำครับ
เที่ยวบักครับ บักม่วงเกษตรเขาดิ
มันเขาเอิ้นเขาเอิ้นพันธุ์อิหยังบุ
หัวก็แต่ย่าน
นี่ครับ
เอาให้มันปันกันพ่อกันไป
หน่วยไงกันเนาะ
นี่ ไอ้ สามพี่น้องนี่ครับนี่ นี่ครับ
สามพี่น้องสามนามสกุลเลยดิ
อืมนี่สามพี่น้องครับนี่
บุญเรื่องสามนามสกุลกูจะเอา
นี่ อันนี้คุณแม่ครับ คุณแม่ หน้าครับ
นี่ละแม่
นั่นก็หน้าครับ
มาหำกับพ่อถอดป่านี่น้ำ
นี่
นี่ม่วงไง
มันลืม แล้วกระทำมาถอดไม่
<laughs> นี่ครับ
มันหลายคนถอดให้เขาเจ้า เราใช้ของหามันก้อนกูใช้
เดี๋ยวไปเบิ้งเอื่อยแล้วตำส้มตำครับ
เอาปันกันมันพอกัน
เอาแบบ
เฮ็ดสดตายดิเนาะ
เผ็ดโตตายเลยครับ
มึงบอกมาทำแบบนี้ทำได้
เฮ็ดเอาบ่เลี้ยง
ส้มตำ
เอาไปเลยสามหน่วยก็สองหน่วยเอาให้ว่าเหี่ยวเลยเอา
อืมเอาให้ลูกกูเลย
เอาไว้สองหน่วย มาอีสาน
ใส่เข้าไปเครื่องปรุง
มาอีสานบ่ได้กินแนวมื้อนี้
ขาดว่าไรด้วยเนี่ยส้มตำเออ
ขาดบ่ได้คือส้มตำกับผงนัวเนาะ <laughs> ผงนัวต้องขาดผง
<laughs>
ขาดผงนัวบ่ได้แนวนี้
เห็นว่า ว่าพอเพิ่นเอาฝนตก ท่านี่ละใครไง บอกกูนี่ไง
จักว่าเกี่ยวไป
นี่มะเขือเทศ
กูมาพอไปมาฝนตกอย่ามืดคือคือ
พ่อไปว่าได้
พอเพิ่นมาพอไปเลยท่านี่ละใครไง
เศร้าเลย
เลยแบบ
มันว่าอยากจะมาบ่เด้ มันบอกให้คนกระเป๋าเสื้อผ้ามันลงพุ่นน่ะ
ไม่อยากมาเลยแบบนี้
เออ
อืมสังว่าเถอะ
บ่มาก็อีนี่ก็บ่บุญใจคือเก่ามันบอกว่าไง
นั่นเนาะ สูตรเด็ดสูตรเด็ดครับสูตรเด็ด นี่
เอามึงบ่มากูไป
เข้าไปปลาร้า
ปลานัว
นัวๆไปเลย
อืม
ควายบ่น่ะ ควายก็จะกลับไปนี่แหละพร้อมกันนี่แหละครับ กะเจหมู่หมู่เจ้ากินข้าวนี่ละกินข้าวเสร็จนี่แหละ
เขาเรียกกับเมื่อเลย
เออ นั่นเนาะ
เอาผ้าเข้ามา
เอาถ่ายไว้เพื่อเบิ่งที่ระลึก
ผ้าเข้ามาเอาไปให้บักจำกันหน่อยอยู่หั่น
นั่นเนาะ
ว่าเราฝากไว้ข่อยที่ร้านก็คือถ้าเรามันก็กับข่อยเลย
ข้างคุณฝนตกอยู่ กูให้บักจ้อยตัว
แดงเด้อแดงแป๊บนึง ไอ้เอ้ยแล้ว นี่ครับ ซิมไปน้ำเด้อ สีสันนะ
อร่อย
นี่แล้ว เอาเลย โอเค
อืมแซ่บ
อืมที่ใส่ถาดเลยแบบนี้นี่
อร่อย
กินอร่อย
อันนั้นเดี๋ยวจุ่มที่เดียวกันนั่นนะ
หวาน
เรียบร้อยครับอู้
อาหารอีสานค่ะบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
ไปอ่ะต่อ
อร่อย
นี่
ต่อกัน
เอามา เออนั่นแหละเอามาเลย โอ้ไปยังดอกบัวก็ซื้อ รอเลยครับ เออลวก
เด็ดเต็มนี่
พอสะดุ้งสะดุ้งเออ โอเค
วันนี้ต่างหากคนเดียว
นี่ครับ
เอาไม่เอาเอาหมอ
อืม
เขากิน
งานลำบากว่าง่าย
หลายกินได้หลาย
ง่ายกว่างาน
มาเลยครับเด้อมากินข้าวน้ำกันครับเนี่ย
ไม่ได้ดวน
นี่นะครับ
มัดไปหลาย
อาหาร
เอาเอาเอาไป
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองขวดน้ำหนักพวกคน
มึงเจอข้าวเดี๋ยวเลยบอก
เอามาใส่เขาใส่โทรศัพท์ในปีจะใส่ยังไง
นี่ครับอาหารนี่นะครับโดนๆ
มาแล้วมาแล้ว
น่ากินครับเนี่ยมีส้มตำลวกผักนะครับต้มยำ
ปลารสปลารสทะเล
มีปลารสทะเลนะครับ
นี่นี่
ไง
ยังมา
ลูกไปเฮ็ดนั่น ลูกไป
จังใดก็ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อ ช่องฮักอีสานนะ Channel ครับผมก็บ่ได้ลงคลิปด่วนนะครับนี่ จังใดก็สวัสดีครับ
ลูกอีส่งเขาวันที่หนึ่ง แล้วก็เขาจะมาเก็บเงิน ภายในหมู่บ้าน